สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mister Storm นะคะ เราจะมาพยากรณ์ดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนู เป็นดวงความรักทั่วไปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ คนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ คุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมดวงทั่วไปได้ ค่ะ อย่างแรกต้องขออภัยก่อนว่าคลิปความรักชาวลัคนาราศีธนูค่ะ รู้สึกว่าจะห่างจากเพื่อนไปเลย เพราะว่า <laughs> ติดภารกิจนะคะ เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ลืมนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าชาวธนูนะคะ ช่วงที่ ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ เป็นช่วงความรักของคุณยังไงบ้าง ทางช่องจะแบ่งคำทำนายเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่เป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่กำลังคบหาดูใจกันมีแฟน นะคะ ค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ คนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูที่มีครอบครัวแล้ว ค่ะ ถือว่าการดูแลคนในครอบครัวของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ บางคู่อาจจะมีเรื่องที่แบบ มีมีเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้ หรือว่าความเข้าใจผิดความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ก็จะมีการเริ่มต้นมาก่อต้นรักกัน เพิ่มความอบอบอุ่นนะคะ ในความรัก มีความอ่อนโยนใส่ใจนะคะ มีความสุภาพเกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงเดือนที่แบบ เติมเต็มแล้วเริ่มที่จะแบบ เริ่มหันมาใส่ใจคนในครอบครัวมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มี โลกของการงานมาเป็นส่วนที่ทำให้คุณน่ะ ห่างหายจากเรื่องของความรักไปนะคะ ทำให้เกิดความมีปัญหากันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัว แต่ตอนนี้ ในเดือนตุลาคมอะค่ะไพ่บอกว่า คุณนะคะจะเข้ามามีความใส่ใจมีการเริ่มต้นรดน้ำต้นไม้ในเรื่องของความรักของคุณ มีการแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วง work from home หรือว่าช่วงโควิดนะคะ ก็หลายๆบ้านก็จะกลับมาดูแลครอบครัวนะคะ ลูกภรรยามาดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ สามีเป็นยังไง ก็คือจากแต่ก่อนเนี่ยออกจากบ้านทำงานนะคะ โควิดก็จะสอนให้เราเหมือนกับหลายๆคนก็จะเจอเหมือนกันก็คือ การที่ได้มาอยู่กับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้บ่งแค่ครอบครัวอย่างเดียว คือวงศาคณาญาติคุณได้มีความใส่ใจมากขึ้น ซึ่งถามว่า ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีดวงที่ เรื่องความรักถือว่าดีเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งไพ่ The Lover และไพ่ The World อันนี้เป็นไพ่ Major Arcana ที่ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ ความใส่ใจแบบ forever เลยนะ เป็นการเริ่มต้นที่จะยั่งยืนต่อไปเลยสำหรับ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คู่ของคุณจะเป็นคนที่ สุขุม หรือว่ารับฟังคุณคอยสนับสนุนและ support คุณอยู่นะคะ แถมยังเป็นคนที่มีความเก่งนะคะ ก็จะช่วยกันประคองความรักที่ผ่านไป ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาที่แบบคุณจะต้องแก้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องภาวะเศรษฐกิจ หรือเรื่องต่างๆก็ตาม ที่ก่อให้เกิดปัญหาในครอบครัวทั้งนั้นนะคะ คุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ แต่มีอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะให้คนที่มีครอบครัวแล้วอะค่ะ ช่วยปรับปรุงในเรื่องของ การที่คุณจะต้องเรียง priority ลำดับของสิ่งที่คุณอยากจะทำในครอบครัว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมในครอบครัวหรือว่า activity นะคะ หรือความสำคัญของคุณ คุณต้องเรียงลำดับให้ได้นะ เพราะไพ่บ่งบอกว่า คุณมีหลายอย่างที่อยากจะทำให้กับครอบครัวของคุณนะคะ แต่หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา เหมือนคุณแบบไม่มีเวลาจนคุณละเลยไปอะค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ค่ะ มันจะหายไปด้วย ความที่คุณตั้งใจดีที่อยากจะให้ครอบครัวของคุณมีความอบอุ่นนะคะกลับมานะคะ คุณจึงมีความฝ่าฟันต่อสู้และ จะต้องแก้ปัญหาทุกอย่าง ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้ก็จะเป็นเดือนของการที่คุณจะจะเริ่มต้นในสิ่งดีๆนะคะ ถ้วยของคุณก็คือ ใบที่เก้าเนี่ยก็คือบ่งบอกถึงว่า คุณกับคู่ของคุณนะคะ จะมีความสวีทหวานแหววมากขึ้นนะคะ ในครอบครัวของคุณ และคุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันไป ด้วยกันนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงเดือนตุลาคมเนี้ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดูท่าทางคุณจะ lucky in game และ lucky in love ด้วยนะ ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนของการเริ่มต้นของชาวลัคนาราศีธนู ค่ะจำได้ไหมคะว่าชาวธนูค่ะเป็นหนึ่งในราศีที่จะเจอสิ่งโชคดีในเรื่องการงานด้วยใช่ไหมคะ แล้วบนหน้าไพ่ของความรักเนี่ยค่ะ มันก็มีไพ่ของ The Lover และ The World เนี่ยค่ะ แล้วไพ่หนึ่งหนึ่งไม้เกิดขึ้นเนี่ยบ่งบอกถึงการเริ่มต้นในเรื่องของครอบครัวเรื่องความรักที่ดีเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย คุณก็คือเป็นบุคคลที่แบบ ทุกคนก็จับตามองเนาะดูท่าทางจะประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านเหมือนมีโชคหนุน มีโชคแบบ มีคนคอยหนุนคุณทั้งเรื่อง ผู้ใหญ่ในครอบครัวคุณหรือตัวคุณเองนะคะ คุณวางตัวดีแล้วก็แก้ปัญหาดีอะค่ะ เพียงแค่ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของการจัดลำดับ priority ของความสำคัญไม่ ไม่แบบไม่สัมพันธ์กันแค่นั้น แต่เดือนตุลาคมอะค่ะ คุณจะจัดการมันได้อยู่หมัดและทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ยังไงนะคะ ไพ่ใบสรุปก็ยังเป็นเด็กถือดาบเนี่ย หมายความว่า คุณก็ต้องมีเอ่อ ภาวะของ การที่จะต้องแบบ เขาเรียกว่าไงนะ เอ่อ ประนีประนอมบ้างในบางสถานการณ์นะ ถ้าเกิดมันเหตุการณ์ที่มันมีปากเสียงกัน แต่ดูแล้วไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนาะ เพราะว่าไพ่ของความรักมันโดดเด่นมากกว่า คุณยังสามารถ control ไปได้อยู่นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นคำทำนายของคนที่มีครอบครัวแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะของคนมีครอบครัวนะคะ คุณอาจจะได้มีเบบีนะคะ เพราะว่ามีการเริ่มต้นการดูแลใหม่ๆเกิดขึ้น คุณอาจจะได้ดูแลสมาชิกใหม่ในครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องคำทำนายของ คนที่ ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ เป็นการคบหาดูใจกันนะคะ คนโสดจะได้พบรักเริ่มต้น กับใครสักคน อาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกเอางานเอาการและมีบุคลิกที่แบบ อ่อนน้อมสุภาพนะคะ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามนะคะ เขาจะดูแลใส่ใจคุณในเรื่องของความรัก take care กันนะคะทำให้คุณนั้นนะดูท่าทางจะแบบ ดู in love มากๆในการ ในเดือนตุลาคม แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นดีๆนะคะ กับคนที่แบบเข้ามาแวะเวียนจีบคุณนะคะ อาจจะบางคนอาจจะมีถึงสองคนนะคะ แต่ก็ขอให้ดูให้ดีๆนะคะ คุณยังมีโอกาสที่จะได้เลือกอยู่ เพราะเป็นแค่เพียงของเดือนของการเริ่มต้นที่คุณจะมีคนที่ถูกใจถูกตาคุณนะคะ ที่จะเหมือนกับจะเป็นแบบคู่ชีวิตเลยด้วยแหละ เพราะมันมีไพ่ The Lover กับ The World นะ ต้องบอกไว้ก่อน ที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนคุณอาจจะเจออุปสรรคเรื่องความรักมาจนคุณไม่กล้าที่จะแบบไปเผชิญหน้า หรือไว้วางใจใคร อันนี้ก็ควรจะต้องมีสเปซของตัวเองอยู่บ้างนะ แต่ว่ามันมีการเริ่มต้นเราก็ลองดูก็ได้ค่ะ เราก็ลองดูว่าคนที่เข้ามาในรอบนี้ค่ะ ตุลาคมเนี่ยจะใช่หรือไม่นะ ค่ะ แต่หน้าไพ่บ่งบอกถึง แง่บวกอะค่ะ แง่บวกของเขาเรียกว่าไงอะของคนที่เข้ามานะคะ คุณจะพบเจอคนที่เข้ามาจากการติดต่อสื่อสารประสานงานกัน หรือว่าที่ทำงานนะคะ หรือว่ามีการท่องอินเทอร์เน็ตไป แล้วไปพบ เอ่อมีการสื่อสารกันนะคะ ถึงทำให้คุณได้มาเจอกัน มีการคุยกันสานความสัมพันธ์ต่อนะคะ ที่ผ่านมาไพ่ของตำแหน่งอุปสรรคเนี่ยบ่งบอกว่า คุณทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาในการที่จะแบบ ไปนั่งดูเรื่องพวกนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการที่จะเลิกลาเมื่อครั้งที่แล้วนะคะทำให้คุณก็อาจจะว่างมาหรือว่ามีมีแบบเลิกลากับใครไปอะค่ะ แต่ในเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นนะคะ เดือนของการที่คุณจะเริ่มที่จะ มองหาใครเพื่อที่จะสร้างอนาคตนะคะ ถ้าใช่คุณก็ลองมองกันไปยาวๆ แล้วให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ มันมีไพ่ของการยินดีกันของผู้หญิงกับผู้ชายเห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าคุณจะเกิดความพึงพอใจกับคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ยังมีความ มีความมั่นใจในตัวเองสูงอะค่ะ อ่า แล้วก็มีความดื้อรั้นในบางจุดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราอยู่ในช่วงของการเรียนรู้การเริ่มต้น เพราะฉะนั้นไม่ผิดที่เราจะเลือกนะคะ ถึงแม้จะเกิดขึ้น The Lover The World มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีของการที่คุณจะเจอคนอาจจะเป็นคนที่ใช่แล้วแหละรอบนี้ ก็ขอให้คุณเก็บไว้พิจารณานะคะ เราค่อยๆดูเขา เขาค่อยๆดูเรา วันที่เราปรับตัวเข้าหากันได้ และมีเหตุการณ์ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ ที่คนที่ใช่อะมามาหาเราแล้ว นะคะ เราก็ต้องเรียงลำดับของความสำคัญความใส่ใจจะไม่เหมือนที่แล้วมานะ ความมั่นใจของคุณมีได้นะคะ แต่ขอให้อยู่ในขอบเขต ขอให้ทุกอย่างที่ผ่านมาที่มันเป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่คุณจะจะตระหนักที่จะเดินก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ ไม่ได้ให้กลัวความรัก แต่ขอให้คุณมั่นใจกับการ การเจอรักครั้ง ครั้งนี้อะค่ะ นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่พบหาดูใจกันอยู่ ก็ต้องบอกก่อนว่า คุณก็รู้สึกแฮปปี้กับคนที่อยู่ในปัจจุบันนะ เหมือนจะปรับตัวกันแบบลงตัวเลยแหละ แล้วเขาก็อาจจะมีเอ่อมีแนวโน้มที่จะได้แบบมาอยู่ในครอบครัวใหญ่ของคุณนะคะ อันนี้คือหน้าไพ่เนี่ยจะบ่งบอกถึงประมาณนี้ว่าคุณมีความโชคดีในเรื่องของความรักนะ ทั้งคนที่เป็นคนโสดและคนที่มีครอบครัวแล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้แต่ละคนที่เจอความรักนะคะ จริงๆแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ขอให้เจอแต่ความโชคดีตามที่หน้าไพ่ได้อ่านมานะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนู และคอยเชียร์นะคะ วันที่คุณอ่อนล้าขอให้คุณลองคิดถึงเรา มีอะไรก็ลองเมนคอมเมนต์มาได้นะคะ เราจะตอบทุกคำถามค่ะ เราก็จะเป็นกำลังใจคุณตลอดไป อย่างไรมาพบกับคำทำนายในคลิปของเดือนถัดไปพฤศจิกายนนะคะ ค่ะฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mister Storm ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ